วิธีแก้ปัญหาส่งภาพไม่ผ่านนะครับ <coughs> ข้อหาน้อยร่องรอยนะครับ เนื้อหามีน้อยเกรนของฟิล์ม ร่องรอยจากการบีบอัด การแสดงผลเป็นพิกเซล และหรือการไล่สีผิดธรรมชาติ ซึ่งทำให้ให้เบนความสนใจไปจากตัวแบบหลักนะครับ อ่าวิธีนี้ผมเจอบ่อย ข้อหานี้เจอบ่อยมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะแก้ได้เยอะนะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลโดนปฏิเสธเนาะเนี่ยมีจุดรบกวน ซึ่งรูปนี้เดี๋ยวผมจะแก้ให้ผ่านนะครับนะก็เป็นรูป wooden table รูปนี้นะครับ ผมยังมีไฟล์อยู่ เดี๋ยวผมลองแก้ดูนะฮะ ลองดูนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าวิธีนี้จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ค่อนข้างจะทำได้เนาะเดี๋ยวรูปไหนนะดูไหนอ่า background น่าจะอันนี้เนาะอันเดียวกันหรือเปล่าสิบเอ็ดอ่าโอเค วิธีทำง่ายๆนะครับ ไปที่ฟิลเตอร์ข้างบนนี้ แล้วก็ไปที่ noise นะครับ แล้วก็ reduce noise อันล่างสุดนะครับ หลังจากนั้นเซตค่าแบบนี้เลยนะครับ ของผม strength สิบ นะครับ preserve detail ยี่สิบสอง reduce color noise ยี่สิบสอง sharpen detail ยี่สิบสอง กดโอเค หลังจากนั้นก็รอมันทำการประมวลผลนะครับ มันเหมือนเหมือนกับว่าภาพเรามันอาจจะหยาบไปหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทำการลดจุดรบกวนนะครับอ่าแค่นี้ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองส่งดูอีกรอบนะครับ แล้วนี่ก็คือภาพที่ผ่านการแก้เรียบร้อยนะครับ ข้อหาใน นอยด์ ฟิล์มนะครับ สุดท้ายแก้ปุ๊บตามที่ผมบอกก็ส่งผ่านนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยมีเทคนิคของการแก้ภาพ นอยด์ ฟิล์มของมือถือเดี๋ยวจะเอามาทำลงให้เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ